สวัสดีครับ ผมแมงทับภู ชาแนลนะฮะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับแล้วฮะ รอรถแล้วนะฮะ อีกสำคัญก็คือจะเอาเอกสารนะครับ หาเจอหลายวันนะครับ ดีนะที่พี่เขาเก็บไว้ให้นะฮะเนาะ ต้องขอขอบคุณพี่เขาจริงๆนะฮะ 4 เดือนนี้ครับ ถ้าไม่เก็บเอกสารให้ผมคงจะแย่เลยนะฮะ เอกสารสำคัญมากนะครับเนาะ นะครับ ไปดูเอกสารกันเลยนะครับ จำเป็นขนาดไหนนะฮะเนาะ ไปกันดูกันเลยฮะ ครับ เอกสารมีใบเปลี่ยนชื่อและวุฒิต่างๆนะฮะเนาะ นี่นะครับ เยอะแยะนะฮะ เนี่ยครับผม ถึงว่าถึงผมก็ต้องขึ้นมาเอานะฮะ เนี่ย ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ดีนะฮะ เอกสารสำคัญหลายอย่างนะ ทั้งวุฒิการศึกษานะ FC เนี่ย ตัวจริงผมเลยนะฮะ นี่นะครับ สำเนาเอกต่างๆนะฮะ ถ้าหายมาเป็นเรื่องเลยนะฮะ FC นี่นะครับผม นี่นะครับผมนะ ฮะ เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะฮะเนาะ ก็ต้องรอเวลานะฮะ รอรถก่อนนะฮะ เราจะเดินทางกลับไปนู่นนะฮะเนาะ นู่นนะฮะ เพื่อที่จะไปรอรถนะ คืนนี้ขึ้นรถประมาณทุ่มครึ่งนะฮะ FC นี่ฮะ เราเดินไปหาวินกันดีกว่านะฮะเนาะ เพื่อจะขี่วินไปนะฮะเนาะ ไปกันเลยนะครับผม ก็มาถึงที่รอรถแล้วนะฮะเนาะ แต่ว่าคนเยอะมากนะครับวันนี้ เยอะเป็นพิเศษเลยนะฮะ เราก็รออยู่นี่แล้วฮะเนาะ คนเยอะจริงๆนะ ตรงทางขึ้นเนี่ยนะ คนเยอะจริงๆนะฮะเนาะ ก็เราก็รอ นั่งรอนะฮะนะ วันนี้นะครับผมเดินไป เดินทางกับหลายคนนะ FC เยอะมากนะฮะเนาะ รอรถนะครับ รอ ตอนนี้ผมนั่งรอรถอยู่นะฮะ FC ระหว่างทางนะฮะ FC เนาะ ก็มาเดินมากว่าจะเดินมาถึงก็เหนื่อยนิดนึงนะ <laughs> กลัวไม่ทันรถนะ ผมออกมานะครับผม ตอนนี้น่าจะเป็นทุ่มครึ่งแล้วนะฮะเนาะ คนกลับเยอะมากเลยนะฮะ FC ไม่รู้วันนี้เขากลับต่างจังหวัดเพื่อจะไปเฉลิมฉลองปีใหม่ด้วยกันนะฮะเนาะ นะครับ หน้านวนครนะฮะเนาะ วัน เราแต่เรามานั่งรวมอย่างนี้นะครับแต่ละสายมันอาจจะ ไปแต่ละสายมันอาจจะ ไปคนละต่างจังหวัดกันนะฮะคนละจังหวัดกัน ไม่รู้ได้ว่าสายไหนเป็นสายไหนนะฮะเนาะ เราเดินไปทางนู้นดีกว่านะฮะ FC เราไม่รู้นะ ก็คนเยอะนะ FC เรารอ ที่นี่นะฮะนะ ร้านต่างๆนานานะฮะ FC ผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้ FC ได้ดูกันนะฮะ ตอนนี้บรรยากาศคึกคืนอยู่นะฮะ ตอนกลางคืนนะ FC ฮะ ไปเรื่อยๆนะ FC รอรถมานะฮะก็ ตรงนู้นก็จะมี คนซื้อตั๋วเยอะๆอยู่นะฮะ ปีใหม่เขาก็จะกลับบ้านแล้วนะฮะ นะฮะ งั้นตอนกลางวันเลยนะฮะเนาะ เราซื้อก่อนได้ก่อนนะ FC นะ กำลังรอรถนะฮะเนาะ แป๊บหนึ่งนะ รถก็คอยวิ่งมา รถน่าจะออกสัก2 ทุ่มนะฮะ FC อะไรนะฮะ อันตรายนิดนึงนะ FC
ไปบุญทลิกครับ 18:30 นาที
นะ
บุญทลิกเรามีขายไว้ไหมครับ 18:30 นาที
นะฮะบุญพลิกนะฮะสายแรกนะฮะ FC
บุญทลิกผ่านค่ะ
สายแรกก็ไปบุญพลิกนะฮะเนาะ ผลิกก็ไปแล้วนะฮะเนาะ เราหาที่นั่งไหนนะครับผม หนาวอากาศจะเย็นนิดนึงนะฮะแต่ไม่หนาวมากนะครับผมอยู่นี่นะฮะเนาะแต่ถ้ากลับสกลเมื่อไหร่นะครับหนาวนะครับผม หนาวจับใจเลยฮะ ก็รอรถนะฮะ FC เพื่อที่จะขึ้นรถนะครับผมเนาะสาย กรุงเทพนะครับผม อุบลสกลนะฮะกรุงเทพสกลนครนะฮะเนาะ เรารอนะวันนี้มีเพื่อนร่วมทางเดินทางร่วมเดินทางเยอะแยะเลยนะฮะเนาะ ไม่รู้ว่าเขาไปลงที่ไหนบ้างนะทางจังหวัดไหนนะแต่เยอะนะฮะเนาะ ครับผม ก็มาต้องรอนะฮะ FC รอเรื่อยๆนะฮะเนาะ รอรถนะฮะ อันนี้ทางขั้นบันไดนะ FC ยืนขวางนิดนึงนะเนาะ นี่ครับผม เราไม่รู้ว่าไหนนะฮะเยอะมากเลยสิ ฝั่งไหนนะฮะเนาะ บรรยากาศรอบๆนะฮะของ คืนนี้นะครับผมเดินทางกลับสกลนครนะฮะเนาะ เพื่อที่จะ ไปทำภารกิจต่อนะฮะ นี่นะครับเนาะ เราก็จะทำภารกิจต่อนะกลับไปแล้วก็ทำหลายอย่างนะฮะ ต้องทำหลายอย่างนะไม่อาทิเช่นจัดตู้จัดเตียง จัดห้องครัวนะครับต่างๆนานานะฮะแล้วก็แปลงผักเราด้วยนะฮะเนาะ นี่ครับผมขออนุญาตลงคลิปนะฮะสำหรับที่นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแม่งทับภู Channel นะฮะเนาะ สวัสดีครับผม